ตอนที่ 418 ร่างใหญ่โตมโหฬารสวมชุดเกราะสีดำทมิฬซึ่งมีดวงตาสีแดงก่ำมันได้เดินออกมาจากเสาหินด้วยสภาพที่ปกคลุมไปด้วยกลิ่นอายแห่งความตายที่เข้มข้นทำได้ดีนี่ไปเฉียวถึงกับแข็งค้างไปในทันที หลินเทียนในตอนนี้ได้แต่แสดงสีหน้าที่อับอายออกมาก่อนจะจูงมือของนางและหนีไปอย่างรวดเร็วนี่มันเกินไปแล้วอีกฝ่ายต้องอยู่ในระดับราชาผีที่แข็งแกร่งแน่ๆความเร็วของหลินเทียนนั้นสูงมากจึงได้พุ่งออกไปเป็นระยะทางหลายสิบเมตรในพริบตาณตอนนี้มีกลิ่นอายที่เย็นเยือกได้หลั่งทะลักออกมาโดยรอบส่งผลให้พวกเขาได้แต่สั่นสะท้านไป ราชาผีที่อยู่ด้านหลังกำลังไล่ตามพวกเขาเข้ามาแล้วเก็บกลิ่นอายแสงจันทร์ของเจ้าเอาไว้ด้วยอาวุธนิรันดร์ซะอย่าให้มันเล็ดลอดออกมาโดยเด็ดขาดหลินเทียนได้ส่งความคิดออกไปทางไปเฉียวเขาได้เรียกเอาทะเลดอกบัวหยินหยางออกมาก่อนที่มันจะกลายเป็นโล่ที่รับการโจมตีของอีกฝ่ายเอาไว้เมื่อการโจมตีของราชาผีได้ปะทะเข้ากับโล่ดอกบัวของเขาจึงได้ทำให้มันส่งกลุ่มควันสีครามออกมา ตัวของมันได้ส่งเสียงออกมาอย่างดังและส่งผลให้ซากศพมากมายพากันกระโจนออกไปตรงหน้า ผุบผุบซากศพเหล่านี้ใช้ตัวเองเป็นอาวุธโดยการกระโจนเข้าใส่โล่ของหลินเทียนอย่างไม่หยุดหย่อน ไปเฉียวได้แต่หันกลับไปพร้อมทั้งพูดออกมาด้วยท่าทางที่หดหัวว่ามันตามมาแล้วเหล่าศพมากมายได้ทำลายโล่ของหลินเทียนลงขณะที่ราชาผีได้พุ่งไล่ตามเข้ามาอย่างรวดเร็ว หลินเทียนได้กลด่าออกมาโดยทันทีเพราะตอนที่อีกฝ่ายยังมีชีวิตอยู่น่าจะเป็นผู้เชี่ยวชาญที่อยู่ในเขตแดนวิญญาณระดับปลายแต่ไม่คิดเลยว่าจะถูกผนึกเอาไว้ภายในเสาหินนี้ด้วยตอนนี้เมื่อเขานึกขึ้นมาแล้วเขาก็ได้แต่ดีใจที่ตัวเองแนะนำให้ไปเฉียวปกปิดกลิ่นอายของนางเอาไว้ก่อนมิเช่นนั้นแล้วเขาคงไม่มีโอกาสที่จะรอดออกมาจากที่นั่นอย่างแน่ๆเขาได้เรียกเอาวงเวทหยินหยางออกมาก่อนที่เขาจะเหวี่ยงมันออกไปที่ราชาผีที่กำลังพุ่งเข้ามาใกล้ ราชาผีได้ส่งเสียงคำรามออกมาอย่างดังก่อนที่วงเวทของเขาจะสลายหายไปในฉับพลัน แรงกดดันมหาศาลได้ทะลักออกมาไม่หยุดหย่อนถึงขั้นทำให้หลินเทียนรู้สึกเหมือนกับว่ามือของเขาเพิ่งไปอัดกับภูเขายักษ์มาริมฝีปากของเขามีเลือดไหลซิบออกมาระหว่างที่รีบใช้ทักษะย่างก้าวแห่งสวรรค์เพื่อเร่งความเร็วขึ้นอีกครั้งเมื่อต้องเผชิญหน้ากับราชาผีแล้วแม้ว่าเขาจะมีความสามารถพิเศษที่จัดการกับพวกวิญญาณร้ายและอาวุธนิรันดร์ขั้นกลางก็จริงแต่เขาก็ยังไม่กล้าสู้ซึ่งหน้าเพราะว่าอีกฝ่ายมันแข็งแกร่งจนเกินไปเพราะหากว่าต้องเผชิญหน้ากันตรงๆแล้วก็มีโอกาสถึง 80% ที่เขาจะตกตายลงดังนั้นแล้วการหนีจึงเป็นวิธีที่ดีที่สุด แล้วเจ้าเป็นยังไงบ้างไปเฉียวได้ถามออกมาไม่เป็นอะไรหลินเทียนได้ส่ายศีรษะของเขา ราชาผีเป็นผู้นำเหล่าซากศพเหล่านั้น และยังคงตามล่าพวกเขาพร้อมๆกับซากศพมากมาย เหมือนดั่งทะเลแห่งความตายที่กำลังคืบคลานเข้ามา หลินเทียนรีบใช้กลีบดอกบัวของเขาออกไป เพื่อล้างเอาไว้ พร้อมทั้งเร่งความเร็วของตนขึ้นอีกระดับพริบตา เขาก็พุ่งเข้าไปยังเส้นทาง และตรงไปยังตำหนักด้านในอย่างไม่ช้า พลังอสูรอันเข้มข้นได้ทะลักออกมาจากพื้นที่ที่อยู่ห่างออกไป ไม่ไกลออกไปนั้น ดวงตาของหลินเทียนได้หดเล็กลง พร้อมทั้งเร่งความเร็วของเขาขึ้นอีกระดับ ก่อนจะพบกับร่างร่างหนึ่ง นั่นก็คือโปคัง เจ้ามนุษย์ กายอสูรบรรพกาลได้หันมองกลับมา เมื่อเห็นว่าด้านหลังนั้นเป็นหลินเทียนที่กำลังพุ่งเข้ามาทางเขาแล้ว ดวงตาของเขาก็ถึงกับเปล่งประกายออกมา ตำหนักแห่งนี้มีเส้นทางอยู่มากมาย ซึ่งโปคังได้เลือกเดินไปทางนี้ พร้อมกับทำลายประตูหินที่ขวางทางอยู่ตรงหน้า ก่อนที่เขาจะพบกับกลุ่มผู้เชี่ยวชาญมากมาย ที่กำลังมองออกไปทางเขา ด้วยท่าทางที่ไม่กล้าหายใจแรงเสียด้วยซ้ำ หลินเทียนได้จ้องมองออกไปทางโปคัง พร้อมกับพูดออกมาด้วยมุมปากที่ยกขึ้นเป็นรอยยิ้มว่า ไอ้นกบ้า ข้าเอาของขวัญมาฝากเจ้า หลังจากพูดจบแล้ว เขาก็ได้พุ่งกระโจนเข้าใส่อีกฝ่ายโดยทันที ข้าจะเด็ดหัวของเจ้าเอง โปคังได้พูดออกมาด้วยดวงตาที่เป็นประกายเย็นเยือก พร้อมทั้งเหวี่ยงฝ่ามือสังหารพระเจ้า อัดเข้าใส่ร่างของหลินเทียนอย่างไม่ปราณี หลินเทียนที่กำลังพุ่งออกไปตรงด้านหน้า ก็รีบเบี่ยงหลบออกไปข้างๆทันที หลังจากที่เห็นว่าอีกฝ่ายโจมตีออกมา และในเวลาเดียวกันนี้เอง ที่กลุ่มราชาผีและลูกสมุนของมัน ต่างก็พากันไล่ตามหลังเข้ามาเป็นฝูง ราชาผีดวงตาแดงก่ำสวมชุดเกราะสีดำทมิฬให้ความรู้สึกน่ากลัว มันกำลังพุ่งมาทางนี้ พร้อมๆกับซากศพมากมาย และร่างกายที่เน่าเปื่อย แต่กลับมีแรงกดดันที่น่าสะพรึงกลัวอย่างมาก นั่นมันอะไรกัน มันเป็นซากศพแบบเดียวกันกับร่างของสัตว์อสูรทะเลก่อนหน้านี้งั้นหรือ กลุ่มผู้เชี่ยวชาญที่หนีออกมาก่อนหน้านี้ ก็ถึงกับมีสีหน้าที่เปลี่ยนไปอย่างใหญ่หลวงโดยทันที สีหน้าของโปคังเองก็ไม่ค่อยสู้ดีนัก แต่ว่าก็ยังคงไม่ได้เก็บเอาฝ่ามือของเขากลับมา แต่ยังคงเหวี่ยงมันออกไป พลางพูดขึ้นมาว่า ตายไปแล้ว อย่าได้ออกมาเสนอหน้าอีก ฝ่ามือสังหารพระเจ้าของเขาเป็นทักษะเทวะที่สืบทอดต่อกันมาของตระกูลเทพอสูรภูเขา ซึ่งเขาเป็นถึงกายอสูรบรรพกาล และอยู่ในเขตแดนจักรพรรดิพานระดับที่ 4 จึงทำให้ทักษะเทวะนี้มีพลังทำลายที่ร้ายกาจถึงขีดสุด พร้อมทั้งเข้าปกคลุมร่างกายของราชาผีและลูกสมุนเอาไว้ทั้งหมด ราชาผีได้ส่งเสียงคำรามออกมาอย่างดัง ก่อนที่แรงกดดันของมันจะกวาดออกไปโดยรอบ และทำลายฝ่ามือสังหารพระเจ้าของโปคังโดยทันที บุ่ม ร่างของโปคังได้ลอยเคว้งออกไปกระแทกเข้ากับประตูหินที่อยู่ห่างออกไป จนต้องกากเลือดออกมา รู้สึกยังไงบ้าง หลินเทียนได้หัวเราะออกมาอย่างดัง โปคังพยุงตัวเองกลับขึ้นมาอีกครั้ง พร้อมทั้งปาดเลือดที่มุมปากออก และหันมองไปทางหลินเทียน ด้วยสายตาที่โกรธจัดพลางพูดออกมาว่า เจ้ากล้าขุดหลุมพรางใส่ข้าอย่างนั้นหรือ แล้วไง เจ้าจะกัดข้าอย่างนั้นหรือ หลินเทียนได้ตอบกลับไป ด้วยน้ำเสียงที่ดูถูก เขาและไปเฉียวยังคงยืนดูโปคัง แต่ความสนใจทั้งหมดของเขายังคงจดจ่ออยู่ที่ร่างของราชาผีอยู่ดี โปคังเองก็ไม่ต่างกัน เพราะเขาได้แต่จ้องมองออกไปอย่างร่างที่อยู่ตรงหน้าด้วยท่าทางที่ระมัดระวัง ราชาผีเองได้ส่งเสียงคำรามออกมาอย่างดัง ก่อนที่กลุ่มซากศพมากมายจะเริ่มกระโจนเข้าใส่พวกเขา สถานที่แห่งนี้โล่งกว้างไม่น้อย และมันก็ไม่ต่างไปจากห้องที่เต็มไปด้วยเสาหินก่อนหน้านี้เลย มีเพียงแค่ประตูหินบานหนึ่งที่ขวางทางพวกเขาเอาไว้ และตอนนี้กลุ่มซากศพทั้งหลายก็พากันกระโจนออกไปรอบๆ และทำให้สีหน้าของผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายล้วนแต่ซีดเป็นกระดาษ ก่อนที่จะมีคนส่งเสียงกรีดร้องออกมาเป็นพักๆ ซากศพตัวหนึ่งได้กระโจนเข้าใส่ทางหลินเทียน หลินเทียนได้กระดิกนิ้วของเขาเพื่อสร้างกระบี่ดอกบัวขึ้นมา ก่อนที่เขาจะฟาดฟันออกไปตรงหน้า เสียงกรีดร้องโหยหวนถูกส่งออกมาจากทางซากศพนั้น ขณะที่ร่างของมันได้ลอยเคว้งออกไปไกล ก่อนจะมีควันสีเขียวเข้มลอยฟุ้งขึ้นมา บุ่ม พลังอสูรอันเข้มข้นได้ปะทุออกมา ซึ่งปัวคังเป็นฝ่ายที่โชคร้ายที่สุด เพราะคู่ต่อสู้ของเขาคือ ราชาผี หลินเทียนได้เตะเอาร่างของซากศพที่อยู่ใกล้กับเขาออกไป ก่อนจะหันมองออกไปทางอีกฝ่าย หลังจากที่ตระหนักได้ถึงจุดนี้ ราชาผีนั้นเป็นตัวตนที่แข็งแกร่งมากๆ และทำให้ปัวคังถูกไล่ต้อนจนต้องถอยกลับไปซ้ำแล้วซ้ำเล่า ด้วยบาดแผลที่ลุกลามไปทั่วทั้งตัว ในเวลาเพียงไม่กี่ลมหายใจ เขาก็ตระหนักได้ถึงความน่ากลัวของอีกฝ่ายได้อย่างชัดเจน เขาได้ส่งเสียงคำรามออกมา เพื่อเรียกอาวุธนิรันดร์ขั้นกลางของตัวเองออกมา ก่อนจะฟาดฟันออกไปตรงหน้า ผีร้ายก็ได้เหวี่ยงกรงเล็บของมันตั้งรับเอาไว้ทั้งหมด หลินเทียนได้เห็นเช่นนั้น ก็ถึงกับผงะไป เพราะความแข็งแกร่งของอีกฝ่าย ถึงแม้ว่าจะใช้อาวุธนิรันดร์ขั้นกลาง ก็ยังไม่สามารถสร้างบาดแผลกับมันได้แม้แต่น้อย ไปเฉียวที่อยู่ข้างๆเขา ก็ส่งร่างของซากศพปลิวออกไปด้วยฝ่ามือของพระเจ้า ก่อนที่จะพูดขึ้นมาว่า เราสังเกตการราชาผีแล้วก็โปคังเอาไว้ให้ดี ระหว่างที่ทำลายประตูหินเพื่อเข้าไปด้านใน จากในบันทึกโบราณมันได้เขียนเอาไว้ว่า ราชาอสูรนั้นมีหยดน้ำหนึ่งหยดที่ไม่เพียงแค่มีผลเพิ่มความเร็วในการบ่มเพาะของผู้ใช้ แต่ยังทำให้สามารถควบคุมน้ำได้ดั่งใจนึกด้วย ซึ่งเหตุผลที่เขาตัดผ่านไปยังเขตแดนเจ้าแห่งเต่าได้ ก็เป็นเพราะว่าเจ้าสิ่งนี้นี่แหละ หากว่าพวกเราสามารถเอามันมาได้ ก็จะสามารถทำอะไรในอาณาเขตทะเลแห่งนี้ก็ได้ เพราะต่อให้เป็นผู้เชี่ยวชาญเขตแดนวิญญาณนิรันดร์ตอนปลาย ก็ยังไม่สามารถต่อกรกับมันได้ แถมยังได้ยินมาว่า หากสตรีเป็นผู้ใช้มัน จะทำให้คงความเยาว์วัยเอาไว้ได้ตลอดกาลจนถึงตอนที่ตกตายเลยด้วยซ้ำหลินเทียนที่ได้ยินประโยคนี้ของนาง ก็ถึงกับแสดงท่าทีตื่นเต้นออกมา แต่มันก็ต้องเปลี่ยนไป หลังจากที่เขาได้ยินประโยคทิ้งท้ายเอาไว้ เจ้าจะคงความเยาว์วัยแบบนี้งั้นหรือ ใบหน้าของเขาถึงกับบิดเบี้ยวไปในทันที อะไรกัน เจ้านี่มันเรื่องเยอะจริงๆเลยนะ ข้าตั้งใจจะช่วยเจ้าหาอาวุธจริงๆนะ ส่วนหยดน้ำนั่นเป็นเพียงแค่เป้าหมายรองเท่านั้น ไปเฉียวได้ส่ายศีรษะของนางซ้ำแล้วซ้ำเล่า งั้นหรือ หลินเทียนในตอนนี้ไม่เชื่อนางอย่างสุดหัวใจ ก่อนที่เขาจะพุ่งออกไป ตบร่างของซากศพจนปลิวกระเด็นออกไปไกล ไปเฉียวที่กำลังถีบอัดร่างของซากศพอสูรทะเล ก็ได้ตอบกลับไปว่า ดูในดวงตาที่ใสบริสุทธิ์ของข้าสิ เจ้าต้องเชื่อข้าแน่ๆ เชื่อตระกูลเจ้าเถอะ หลินเทียนได้ยิ้มออกมา แต่ว่าแม้จะพูดออกมาแบบนั้น แต่การมากับนางครั้งนี้ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่า เขาได้รับประโยชน์เป็นอย่างมาก เขาเก็บเกี่ยวอาวุธนิรันดร์ได้หลายชิ้น และอาวุธสมบัติระดับสูงขั้นไปอีกเป็นฝูง ซึ่งหากรวมทุกอย่างในแหวนมิติของเขาเข้าด้วยกันแล้ว เขาก็มีอาวุธมากกว่า 108 ชิ้น และทำให้ศักยภาพในการต่อสู้ของเขาเพิ่มขึ้นอีกขั้น ธนูและลูกศรสีทองได้ถูกเรียกออกมา ก่อนที่เขาจะเล็งออกไปทางประตูบานใหญ่ ลูกศรเหล่านี้ล้วนแต่มีน้ำหนักหลายกิโล แถมยังอาศัยพลังกายและพลังฉีของเขาในการยิงออกไป จึงทำให้มันเกือบจะพุ่งฉีกมิติโดยรอบ แล้วอัดเข้าใส่กลางประตูนั้นเต็มๆ เสียงบางอย่างปี่แตกถูกส่งออกมาจากทางประตู ไปเฉียวที่กำลังคุ้มกันให้หลินเทียน โดยการอัดร่างซากศพมากมายจนกระเด็นออกไป ก็ได้แต่พูดออกมาด้วยสีหน้าที่ประหลาดใจว่า มันแข็งขนาดนั้นเลยงั้นหรือ นางรู้ดีว่าหลินเทียนมีร่างกายที่แข็งแกร่งขนาดไหน แต่ก็ไม่คิดเลยว่าหลังจากที่เขาได้ยิงลูกศรเหล่านั้นออกไป มันจะไม่สามารถทำลายประตูลงได้ทันที แน่นอนว่ามันแข็งแกร่ง หลินเทียนได้พูดต่อว่า หากไม่ใช่แบบนั้นแล้ว โปคังมันคงจะพังไปนานแล้วล่ะ ไปเฉียวก็ยังคงยืนอยู่ ส่วนเขาก็ได้แต่แสดงสีหน้าที่ไม่ทุกข์ไม่ร้อนอะไรออกมา พร้อมทั้งเรียกเอาลูกศรออกมา ยิงเข้าใส่ประตูซ้ำแล้วซ้ำเล่า ลูกศรสีทองได้อัดเข้าใส่ประตูหิน พร้อมกับก่อให้เกิดเสียงดังออกมา จนตอนนี้เขายิงไปทั้งหมด 42 ดอกแล้ว พวกมันจึงได้พังทลายลง กลุ่มวิญญาณร้ายต่างก็พากันกูออกมาจากด้านหลังประตูนั้น เหมือนกับกลุ่มเมฆสีดำเข้ม ภาพเหล่านี้ถึงกับทำให้หัวใจของผู้คนโดยรอบสั่นสะท้านไปในทันที เพราะมันมีจำนวนมากเกินไป แน่นอนว่าหลายๆคนไม่ได้สนใจในตัวของทหารหยินพวกนี้ แต่ว่าซากศพนับสิบที่อยู่ตรงหน้าของพวกเขาแข็งแกร่งยิ่งกว่าผีร้ายซะอีก เพราะต่อให้เป็นผู้เชี่ยวชาญเขตแดนจักรพรรดินภา ก็ยังไม่ใช่คู่ต่อสู้ของพวกมัน มีผีร้ายอยู่เยอะดีแฮะ สมแล้วจริงๆ ที่เป็นถึงสุสานของผู้เชี่ยวชาญที่อยู่ในเขตแดนเจ้าแห่งเต๋า หัวใจของไปเฉียวได้สั่นไหวในทันที อย่าไปสนใจพวกมันเลย ตามหลังเข้ามา หลินเทียนได้พูดออกไป เขาได้พุ่งตรงออกไปด้วยทักษะย่างก้าวแห่งสวรรค์ เพื่อจะพุ่งเข้าไปในส่วนลึก เสียงกรีดร้องอย่างดังถูกส่งออกมาไม่หยุด ขณะที่มีผู้เชี่ยวชาญหลายคนต่างก็ถูกสังหาร หลินเทียนได้หันหน้ากลับไปมองร่างไร้วิญญาณ ด้วยคิ้วที่ขมวดเข้าหากันโดยทันที เขาตระหนักได้เลยว่าเลือดของศพเหล่านั้นมันได้ซึมหายไปอย่างไร้ร่องรอย